คือที่เนี่ยมาเก็บผักได้นะคุณผู้ชม คนที่อยู่ในชุมชนแถวนี้ก็คือมาเก็บผักได้ฟรี
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่เสียตังค์ด้วย อันนี้คือเด็ดกินได้หมดไหมพี่ปุ้มปุ้ย
ได้หมดเลยยอด
อันนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ อารมณ์เหมือนเต่า
คุณคะเรามารับแดดยามสายกันที่ชุมชนสะพานสูงนะคะ ตรงนี้เนี่ยอยู่แถวๆรามคำแหงเองคุณผู้ชม และเรามาดูกันที่สวนผักอยู่กลางกรุงเทพมหานครเลย อันนี้คือบ้านคุณตาสวนเกษตรพอเพียงค่ะ พี่ปุ้มปุ้ยรอเราอยู่ข้างในแล้ว พี่ปุ้มปุ้ยสวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไก่ร้องก็รู้เลยว่าตรงนี้ใกล้ๆสวนมาก
ใช่ค่ะ
ที่นี่คือบ้านคุณตาสวนเกษตรพอเพียง
สวนผักบ้านคุณตา
อ๋อ เป็นสวนผักบ้านคุณตาจุดเริ่มต้นมาจากคุณตาไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณพ่อค่ะเขาเป็นผู้บุกเบิก
จ้ะ
ใช่ค่ะทำที่รกร้างว่างเปล่าตรงเนี้ยค่ะ
ประมาณกี่ปีแล้วพี่ปุ้มปุ้ยคะ
ประมาณ10 ปีได้ค่ะ
คือเมื่อก่อนตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นชุมชน
ใช่ค่ะเป็นชุมชนก็คือจะมีชุมชนอยู่เขาเรียกว่าชุมชนริมคลอง
อ๋อแต่ตรงนี้ก็คือเป็นที่รกร้างหมดเลย
ใช่ค่ะ อ่าใช่ที่รกร้างต้นไม้แบบขึ้นแบบรกมากค่ะ
แล้วปัจจุบันก็คือมาเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้คุณผู้ชมอยากจะเห็นใช่ไหมว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวให้พี่ปุ้มปุ้ยพาไปดูในสวนกันค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ไป สวนนี่ประมาณเนื้อที่เท่าไหร่คะพี่ปุ้มปุ้ยคะ
ประมาณ300ตารางวานะคะ
โห300 ตารางวาก็บ้านหลังใหญ่อยู่นะเนื้อที่คน <laughs> อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ข้าวโพดค่ะอันนี้เป็นข้าว
ข้าวโพดก็ปลูกได้
ใช่ค่ะปลูกได้เราเน้นปลูกแบบผสมผสานก็คือเพราะว่าพื้นที่เรามีจำกัด
จ้ะ ค่ะ
เราก็เขาเรียกว่าผักหลายระดับอะค่ะตั้งแต่คุมดิน
อ่ะคุมดิน
ใช่คุมดินเลี่ยดินระดับกลางก็คือผักจะมียืนต้นด้วยอย่างพวกเนี่ยค่ะอินทผลัมหรืออะไรเงี้ยที่เราปลูกไว้
จ้ะ ค่ะ เดี๋ยวนะพี่ปุ้ยอินทผลัมก็ปลูกที่นี่ได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ได้ค่ะ
โอ้โห
ให้เรากิน ใช่ค่ะ
ข้างรั้วก็มีผักนะคุณผู้ชมมีตำลึงเอ่ยมีอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ เราขุดคลองเองอะค่ะ เพื่อที่
พี่ต้องขนาดไหนพี่ขุดเองคลอง
ใช่เพื่อที่จะเอาน้ำตรงเนี้ยค่ะมาใช้รดผักเพราะว่า
จ้ะ
คลองสาธารณะที่มีอยู่อ่ะมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่ามีน้ำเสียเราเลยต้องจำเป็นที่ต้องขุดคลองไว้ส่วนตัวไว้ที่เราใช้เองเพื่อรดผัก
เป็นสวนผักที่มีคลองส่วนตัวแล้วก็อยู่ในกรุงเทพด้วยคุณผู้ชมอันนี้คือใบบัวบกไหมคะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะใบบัวบกค่ะ
โอ้ นี่ไงอันนี้คือเด็ดกินได้หมดไหมพี่ปุ้มปุ้ย
ได้หมดเลยเพราะว่ามันปลอดสารเคมี100%รับประกันพี่กิน
อ่ะงั้นหนูลอง
ลองเลย เป็นไงรสชาติ
ความสดมันเป็นอย่างนี้เอง
นี่แหละค่ะสด
ปกติเราเคยกินแบบผักในตลาดนะมันก็จะมีแบบช่วงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันขมๆอันนี้หวานนะ
ๆขมๆหน่อยๆเออ ไม่อันนี้เป็นธรรมชาติของผัก
ผักบุ้งเนี่ยกินได้สดได้หมดเลยเหรอคะ
ได้ได้
อ้าวนัชยาก็ถนัดกินพืชด้วยสิ <laughs> กินพืชด้วย
<laughs> กินพืชเด็ดยอดยอดเด็ดยอดยอด
กินพืช อันนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ อารมณ์เหมือนเต่า
<laughs> มีส้มตำไหมคะเนี่ยตอนนี้ หนูหาส้มตำเอาตำได้ด้วย
<laughs> มีมะละกอนะมาตำได้
คือที่เนี่ยมาเก็บผักได้นะคุณผู้ชมคนที่อยู่ในชุมชนแถวนี้ก็คือมาเก็บผักได้ฟรีไม่เสียตังค์ด้วยต้นเชียงดาค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ได้ ใช่ผัดไข่อร่อยมากเลย
อันนี้ผัดไข่อร่อยใช่ไหมคะได้แล้วได้เมนูแล้วจ้า
ใช่ เชียงดาใช่
เรากินยอดหรือเรากินอะไร
กินยอดเรากินยอดเด็ดยอดเลยค่ะ
อ๋อยอดแบบนี้
ใช่เด็ดไปได้
เราได้เมนูแล้วคุณผู้ชมนี่คือเชียงดาวผัดไข่ดีกว่าดูจากลักษณะนัชยาแล้วน่าจะแบบต้องการอะไรที่มีสารอาหารทั้งโปรตีน <laughs> เอยและธาตุเอย
ใช่อันเนี้ยเขา มีสรรพคุณคือว่าลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมาก
ค่ะ
อันเนี้ยที่เขาเอาไปทำเป็นชาผักชายาแล้วลดระดับน้ำตาล
อ๋อ โอ้ยเอาแล้วไป
ใช่
กับข้าวเรียบร้อยแล้วมีทั้งไข่เจียวผักหวานและผัดผักรวมสายลุยนะจ๊ะบอกเลยว่าวันนี้อุ้ยอันเนี้ยคือน่าทานมากพี่ปุ้ยคือแบบว่าหนูรู้สึกว่าคือพลาดไม่ได้อะพดข้าวพูนๆแล้วก็กินพี่ปุ้ยบอกว่าให้ปัดกินเต็มที่เลยเพราะว่าไม่กินข้าวก็งั้นก็เสร็จแล้วโดนแล้ว ไข่เจียวนี่ก็เป็นไข่เจียวผักหวานคุณผู้ชม หอม นี่พี่ปุ้ยค่ะวันนี้คือมาแล้วแบบรู้สึกว่ามันเติมเต็มในการที่ช่วงนี้เราไปไหนไม่ได้เนาะเราได้มาอยู่ในสวนมาเจออะไรเขียวๆมาเห็นวิธีการที่อยู่แบบพอเพียงพี่ปุ้ยแล้วพี่ปุ้ยเป็นจิตอาสาด้วยจริงๆไม่ได้อะไรเลย
ใช่ค่ะทำด้วยใจ
ไม่แบบ มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องแบบอยากได้อันนั้นอันนี้ไม่เลยเหรอคะ
ไม่เราคิดว่าแบ่งปันอะ
ค่ะ
คือเราให้ไปแต่ เดี๋ยวมันก็จะมีสิ่งดีๆกลับเข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่ทำมาประมาณ10 ปีแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบภูมิใจกับสวนนี้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ส่วนแห่งเนี้ยมันสามารถเลี้ยงตัวเองได้จริงๆคือทั้งมีทั้งผักทุกอย่างที่เรากินได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทั้งยังแบ่งปันให้คนในชุมชนได้ด้วยเครือข่ายเราก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะสวนแห่งเนี้ยอยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ
ซึ่งปกติคนที่มันอยู่ในชุมชนแถวนี้เขาก็แวะเข้ามาตัดผักอะไรกันได้ปกติเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก่อนพี่ปุ้ยไม่คิดตังค์แต่คนแถวนี้ก็ให้
ใช่ค่ะ ใช่เขาเหมือนเขาเกรงใจเห็นเราทำด้วยหยาดเหงื่อแรงงานอ่ะเออเห็นเรารดน้ำเขาเดินผ่านไปผ่านมาเห็นเราถือบัวรดน้ำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเก็บกินไปเหอะอะไรเงี้ยฟืรีๆเขาก็บอกไม่อ่ะเอาให้เงินเออกว่าให้เรามากกว่ามูลค่าผักที่เขาเอาไปอีกอะไรเงี้ย
อืม จ้ะ อืม อ ม อืม เออ
ใช่
มันก็เลยรู้สึกแบบเหมือนภูมิใจเนอะ
ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นจากมาจนถึงวันนี้มันค่อนข้างไกลมากจริงๆ
ค่ะ
แล้วแบบช่วงโควิดสวนที่นี่ก็ยังเป็นเหมือนเป็นแหล่งอาหารชั้นดีให้อีก
ใช่ใช่เราก็คือมีส่งต่อให้เครือข่ายเราที่สวนเราอ่ะเอาไปให้เพื่อผลิตแจกจ่ายอะค่ะ
ทีนี้ถ้าใครอยากจะแวะมาที่สวนมาเดินชมสวนมาดูผักมาขอเรียนรู้วิธีการปลูกผักพี่ปุ้ยค่ะติดต่อได้ยังไงแล้วก็พิกัดอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ก็คือพี่จะมีเพจก็คือชื่อเพจสวนผักคุณตาเกษตรพอเพียงอะค่ะ
ค่ะ
สวนตรงนี้จะอยู่ในเขาเรียกว่าชุมชนหมู่บ้านเคหะธานี4ตรงเขตสะพานสูงอะค่ะก็ใครอยู่ใกล้ๆก็แวะเวียนมา
ค่ะ อืม
ได้ค่ะมาเก็บผักมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
มาแบบเรียนรู้วิธีการปลูกผักเกี่ยวกับเรื่องเกษตรอินทรีย์นี่ยินดีให้ความรู้อะค่ะ
มันก็ถือว่าเป็นจิตอาสาคนหนึ่งที่เราต้องยกย่องว่าเธอทำแล้วแบบไม่ได้อะไรเลยอ่ะทำด้วยใจล้วนๆนะคะคุณผู้ชมอยากให้ลองแวะมาอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะแถวๆสะพานสูงเนอะพี่ปุ้มปุ้ยค่ะต้องวันนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
เต็มอิ่มมากของกินก็เยอะมากต้องขอบคุณพี่ปุ้มปุ้ยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมหมดเวลาของเรื่องของข่าวลูกปัดและพี่ปุ้มปุ้ยลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า